สวัสดีครับกับผมนายคณิชัยลุงดี วันนี้ผมจะมานำเสนอการวิธีการขัดยารถยนต์นะครับ น้ำยาการขัดยาครับก็จะมีอยู่ 3 ประเภทครับ อันนี้คือประเภทที่1ครับคือจะเป็นน้ำยาเบอร์0เป็นน้ำยาขัดหยาบนะครับ จะไว้ใช้สำหรับขัดขี้ไคลรถยนต์ขัดอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์2ครับจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะขัดพวกลบรอย ของรถยนต์นะครับ ลบรอยลบสัน ลบเม็ดกระดาษทรายที่ติดกับรถยนต์ที่ว่าเราพ่นมานะครับ เบอร์2แล้วก็จะมีเบอร์3จะเป็นน้ำยาขัดเงานะครับ ผ้าที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีอยู่3ประเภทนะครับ ก็จะมี แบบขัดหยาบนะครับ ขัดละเอียดนะครับ แล้วก็ ขัดเงานะครับ จะมีอยู่3ประเภท ขัดหยาบครับก็จะเป็นขัดพวกขัด ขี้ไคลขัดลบรอยเม็ดกระดาษทรายที่เราพ่นมาเสร็จ ทิ้งไว้แล้วก็เรามาขัดนะครับ ก็จะเป็นที่2ครับก็จะขัดลบสัน ลบขอบลบสันของพวกที่เราพ่นสีมาแล้วยังเป็นติดขอบติดสันนะครับ ขัดเพื่อให้เรียบให้เงานะครับ ตัวที่3นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเอาไว้เพื่อขัดเงานะครับ เราใช้น้ำยาเบอร์สุดท้ายนะครับ ตัวขัดเงาเพื่อขัด สีรถยนต์ครับ เพื่อให้มันเงานะครับ จะไปดูการวิธีการขัดครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการขัดขี้ไคลนะครับ ออกนะครับ แล้วก็ ลบรอย ตามสันขอบของรถยนต์นะครับ จะมีช่างผู้ชำนาญการครับอยู่ทางอู่เขาจัดการนะครับ
โอ้ยมือสั่นหมดเลยเวลา
ตอนนี้เขาก็เอา น้ำยาขัดป้ายบนผิวรถนะครับ เพื่อการขัดนะครับ ลบรอยลบสันนะครับ ตัวนี้น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาเบอร์หยาบสุดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาเบอร์2เป็นสีขาวนะครับ แล้วน้ำยาเบอร์ที่3จะเป็นน้ำยาขัดเงานะครับ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆครับ เห็นว่าในส่วนที่ยังไม่ได้ขัดก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ส่วนที่ขัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขัดแล้ว เรายังไม่ได้เป่าทำความสะอาดนะครับ ขัดแล้ว ก็ทำความสะอาดนะครับ โอ้รุ่งอรุณนะครับ อยู่ตอนนี้ครับที่ทำการถ่ายทำอยู่ข้างนี้นะครับ ที่เขากำลังขัดครับ ที่เขาขัดมาได้ เก็บหมดแล้วครับ ผมเพิ่งได้มาถ่าย ก็ขัดเก็บ ตามสันตามขอบนะครับ ให้หมดนะครับ รับทำสีระบบ 2K นะครับอู่นี้ รับประกัน 1 ปี วิธีการขัดครับก็จะมีเครื่องขัด มี กระดาษ ใบขัดเป็นขนแกะนะครับ เป็นแบบหยาบ เพื่อมาขัดลบรอย ลบ ขี้ไคลตามรถยนต์นะครับ ลบออกเพื่อให้รถมันเงาฉ่ำหรือให้สีสม่ำเสมอนะครับ ครับ ต่อไปผมจะมานำเสนอวิธีการ น้ำยาการขัดนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างในการขัดสีได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาตัว ลบเส้นนะครับ น้ำยาตัวที่สองก็เป็นน้ำยาตัวลบเส้นเหมือนกันครับ ก็จะมีตามเบอร์บอกครับ คู่มือบอกนะครับ ว่าจะเป็นน้ำยาลบเส้น ตัวน้ำยาตัวที่สามครับ จะเป็นตัวน้ำยาขัดเงานะครับ เพื่อให้สีรถเราสว่างแจ่ม เหมือนสวยดูใหม่นะครับ ก็ไปดูพี่เขาขัดครับ สเต็ปพี่เขาก็ ทำงานมาหลายปีครับ ก็ชำนาญการโดยพิเศษนิดนึงนะครับ หลังจากการขัด เสร็จพี่เขาก็พักไปนะครับ ก็จะมาประกอบฝากระโปรงหน้านะครับ ในขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็เอามือจับมุม ของ ฝากระโปรงหน้าครับ เพื่อไม่ให้ ตรงที่มันแหลมๆครับ ไปจิ้มที่กระจก จะทำให้เสียหายได้ครับ ทำการประกอบครับ จะมีน็อตฝั่งน็อตฝั่งละ2ตัว ในการถอดประกอบในครั้งนี้ครับ ก็จะมีรอยเดิมที่เขาขันน็อตไว้ครับ แล้วก็ ใช้เกณฑ์ตามรอยเดิมครับ ถ้าเราเอาตามรอยใหม่มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการปิดฝากระโปรงของเรามันก็จะมีระยะช่วงที่ล็อกนะครับ จะเดินหน้าเกินไปก็ไม่ได้ ถ้าถอยหลังเกินไปก็ไม่ได้ครับ ถ้าถอยหลังเรายกขึ้นเผื่อไปกดกระจกจะทำให้แตกได้นะครับ ก็ใส่ระบบที่ปัดน้ำฝน เข้านะครับ น้ำยาฉีด หลังจากที่ประกอบฝากระโปรงหน้าเสร็จครับ แล้วก็จะมาทำการขัดต่อครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดน้ำยาขัดที่เราขัดนะครับ ออกเพื่อเช็คดูครับ ต่อไปจะเป็นการขัด ต่อไปจะเป็นการขัดลบเส้นนะครับ กำลังทำความสะอาดไปก่อนนะครับ จะขัดลบเส้น ใครมีความตั้งใจในงานสีเขาก็จะมีประสบการณ์ได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ใจรักนะครับ คนที่ทำสีก็จะเป็นคนที่แบบ มีความศิลปะและจินตนาการสูงครับ แล้วก็มีความละเอียดสูง ทำเล่นๆไม่ได้นะครับ เป็นขั้นตอนที่2ครับ เป็นขั้นตอนการขัดลบเส้นนะครับ ถ้าเราขัดลบเส้นเสร็จเราก็จะมาขัดเงาครับ ขัดลบเส้นก็จะเป็นใบนี้นะครับ ในการขัด เพื่อขัดลบเส้นนะครับ ก็จะมีใช้น้ำยาขัดลบเส้นก็จะเป็นน้ำยาที่ผมแนะนำไปตัวที่เป็นขวดสีดำขวดสี ม่วงนะครับ2ขวดก็จะเป็น เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ เบอร์สุดท้ายที่เป็นฝาสีฟ้านี่นะครับ ก็จะเป็นตัวขัดเงานะครับ ก็จิ้มเป็นจุดไว้นะครับ เพื่อขัดนะครับ ที่เขาก็จิ้มเป็นจุดไว้ ก็จะใช้ขนแกะ ใบขัดขนแกะ เบอร์2นะครับ เป็นใบสีเหลือง ค่อนข้างละเอียดครับ ใบตัวนี้จะเป็นใบหยาบนะครับ เป็นการขัดครับ ขั้นตอนนี้คือการขัดลบเส้นนะครับ ก็จะเงาในระดับหนึ่งครับ แต่สามารถทำได้เงากว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือเป็นแค่ขั้นตอน ที่2นะครับ จะมีขั้นตอนที่3ก็คือเราจะมาขัด เงาด้วยนะครับ ก็ขัด เวลาขัดเราก็ขัดเป็นชิ้นนะครับ ถ้าขัดชิ้นฝาประตูด้านหน้าเสร็จเราก็จะมาขัดชิ้นฝาประตูด้านหลังครับ วิธีการขัดก็มีหลายแบบครับที่ช่างบอก ก็ขัดเป็นวงกลมก็ได้ แล้วแต่ใครถนัดครับถ้าขัดเป็นหน้าก็ได้ครับ ขึ้นบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนนะครับ ก็ขัด ในครั้งนี้เพื่อขัดลบรอยนะครับ ขัดลบสันลบรอยนะครับ ก็จะดูมีราคาขึ้นในระดับหนึ่งครับ นี่ครับใสเงากิ๊กเลยครับ ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะครับ อยู่ตามศูนย์บริการหรืออยู่ตามอู่ถ้าเราใจรักเราก็มาหาประสบการณ์ได้ครับ ใจรักในสิ่งไหนเราก็ทำเลยครับ แล้วก็ทำให้สุดด้วยนะครับ อันนี้ขัด ลบเส้นนะครับขัดครั้งที่2ยังเงาขนาดนี้ถ้าขัดเงาจะเงาขนาดไหนนะครับ ขัดสันขอบด้านประตูนะครับด้านบนนะครับ ขัดลบเส้นเสร็จเราก็จะมาทำความสะอาดเราใช้ผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะมาขัดเงากันนะครับ โดยใช้โฟมตัว นี้นะครับอันนี้เป็นแบบหนังคนแกะนะครับเราขัดไปรอบที่แล้วนี่ครับอันนี้เป็นแบบโฟมเป็นรูปแบบการขัดเงานะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดครับที่เราขัดไปรอบ2ที่แล้วนะครับ ทำความสะอาดให้หมด ก็จะขออภัยนะครับ ก็ที่มันจะมีเสียงรถเสียงอะไรเสียงดังอยู่นิดนึง เพราะว่าอู่บริการติดอยู่ใกล้ทางใหญ่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็มาลงน้ำยาตัวที่สองกันนะครับ เป็นน้ำยาขัดสันนะครับ ขัดขอบกระดาษทรายครับ เก็บงาน สเต็ปการขัดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เช็คดูครับว่ามีส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ขัด หรือส่วนไหนที่เราขัดยังไม่ลงนะครับ ช่างที่นี่เขาก็จะทำก็จะขัดเป็นรูปแบบแบบขัดเป็นหน้านะครับ เป็นรถ อันนี้คือรถ Honda City นะครับ มาทำสีที่อู่รุ่งอรุณนะครับ แล้วก็เช็คดูแล้วก็ขัดนะครับ ว่าส่วนไหนที่โดนยังไม่โดน แล้วก็ใช้มือลูบเช็คดูนะครับ ทำต่อครับ เป็นประตูบานแรก นะครับ แล้วก็เช็คดูครับว่า ยังมีรอยอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไปขัดจุดอื่นได้เลยครับ ก็ค่อยๆลงน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจุดเป็นจุดเรื่อยๆเพื่อในการขัดนะครับ ผมจะมาแนะนำน้ำยาการขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำยาขัดหยาบนะครับ น้ำยาขัดหยาบ ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่คือน้ำยาขัดหยาบตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยใช้สีขาวนะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดใช้ปืนลมเป่าหรือใช้ผ้าเช็ดนะครับ ก็จะเป็น ใช้น้ำยาขัดตัวที่สามนะครับ น้ำยาขัดขวดสีดำครับจะเป็นน้ำยาขัดเบอร์หนึ่งนะครับ ลบสันลบรอยครับ น้ำยาขัดตัวที่สองก็เหมือนกันครับลบสันลบรอย แล้วก็ ใบขัดก็จะเป็นใบนี้นะครับ ขัด ตัวลบสันลบรอยแล้วก็ค่อยใช้เบอร์ ใบขัด ตัวโฟมนะครับ เพื่อขัดเงาครับ แล้วก็ น้ำยาตัวที่สามครับเป็นน้ำยาขัดเงาครับ นี่นะครับ น้ำยาขัดเงา เราไปดูช่างทำงานนะครับ ก็ได้ขออนุญาตในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วย ครับเราก็มาขัดเป็นขั้นตอนที่3ครับก็คือการขัดเงานะครับ ใช้ใบขัดเป็นใช้ใบขัด โฟม ครับ ใช้ในการขัดนะครับ ขัดเพื่อให้เรียบนะครับ ตอนนี้คือเป็นขั้นตอนการขัดเงานะครับโดยใช้น้ำยาเบอร์ที่3นะครับ ใช้ใบขัดเป็นหัวฟองน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ด เอานะครับ เช็ดเช็คครับ เวลาขัดรอบที่สามครับก็คือขัด พอให้น้ำยาโดนผิวชิ้นงานนะครับ ให้ทั่วแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดครับ เพื่อให้เกิดความเงาขึ้นนะครับ เราไม่ต้องทิ้งระยะไว้นะครับ ขัดเสร็จเราเช็ดได้เลย มันก็จะเกิดความเงางามขึ้นนะครับ อู่นี้ก็จะทำตามมาตรฐานเกณฑ์ของศูนย์บริการครับ เหมือนรถออกใหม่ป้ายแดง ผิวชิ้นงานก็จะมีผิวส้มนิดๆนะครับ ตามกล้องก็จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะครับ ก็เสร็จไปแล้วครับครึ่งหนึ่งครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ